ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับผม วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2566 เลขที่ออก 422007 ล่าง 20 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคที่หมานกันนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จะพาพี่น้องนะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขแนวทางครับผม ของพ่อแหล่นอนนาครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของพ่อแหล่นอนนาครับ พ่อแหล่นี่จะเก่งหรือว่าฝีมือนะครับเนาะ ในเรื่องของตัวเลขครับผม เลขวิ่งครับพี่น้องครับ หลุดยากครับผม ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ กะเข้าเต็มๆครับผม เข้าที่เลข 7 ครับพี่น้องครับ เป็นตัวรองนะครับเนาะครับ แต่ว่าให้มาเพียง 2 ตัวแค่นั้นครับ เลขวิ่งครับ ซึ่งขอประทานอภัยครับผม ครับ เฮ็ดงานหลายหน้าหลายครับผม หาแนวทางตัวเลขพ่อแหล่ก็บ่เห็นครับพี่น้องครับ <laughs> กะเลขวิ่งไม่ได้ก็ฝากเอาไว้ครับผม สำหรับพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ เลขวิ่งเก่งอีหลีครับพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขจับคู่พ่อแหล่งวดที่ผ่านมาครับผม กะเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องครับผม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตหามึงอีกจักรอบกันนะครับผม ครับ สำหรับตัวเลขครับผม ขออนุญาตนะครับเนาะ ครับ หาบ่เห็นคือเก่าครับพี่น้อง อ่ะ ครับ เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ วันที่ 20 ลาวพัฒนาครับ พ่อแหล่วิ่งมาที่ 6 กับ 7 ครับ ตัวรองนะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งเลข 7 เข้าเต็มๆครับพี่น้อง เลขจับคู่เข้า 70 ครับ เลขออก 07 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เป็นแฟนคลับครับผมของพ่อแหล่เนาะครับเนาะ คนนอนนาก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ ติดตามครับผม กดเอาไว้เด้อครับเด้อ ครับผม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม เอาไว้เพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ คลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆที่ทั้งช่องได้นำมาลงให้พี่น้อง FC ครับ ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม มาเบิ่งกันครับว่าพ่อแหล่จะมีตัวเลขแนวทางครับผม ตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ เอามาฝากพี่น้อง FC ครับผม ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่จะถึงวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาพี่น้องเนาะครับเนาะ มาเบิ่งมาติดตามครับผม ตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนา ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผม เจ้าของตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ คือพ่อแหล่ครับผม ครับ ที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยครับผม ได้มีโอกาสครับนำให้พี่น้อง FC ได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด 7 กับ 8 ครับผม ครับ สำหรับเลขวิ่งครับของพ่อแหล่สายวิ่งสายรูด บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ เก่งในเรื่องของเลขวิ่งเลขจับคู่ครับ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งของพ่อแหล่ก็เข้าครับผม ครับ งวดนี้พ่อแหล่เด่นให้พี่น้องนะครับเนาะ ที่เลข 8 ครับผม ครับ บ่ควรพลาดเด้อพี่น้อง ครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่ครับผม 73 72 74 ครับผม ครับ ปกติเพิ่นก็เขียน 72 73 74 เลยพี่น้อง บ่าวแหลมขึ้นต้นไว้ใส่ 72 เขียน 73 ก่อน บ่ธรรมดาเด้ ระมัดระวังไว้เด้อพี่น้อง ครับผม ครับ มาทีหลังหมู่อยากขึ้นก่อนนี่ มันแสดงว่ามันเก่งเติบพี่น้องเอ้ย 2 3 นี่ก็ระมัดระวังครับ เลข 3 เลข 2 งวดนี้ครับ มาแฮงเนาะครับเนาะ ระมัดระวังกัน เทียบเคียงเบิ่ง 28 38 48 ครับ สำหรับตัวเลขของพ่อแหล่ครับผม บ่ต้องห่วงเนาะพี่น้องว่าพ่อแหล่จะให้มาหลายครับผม พ่อแหล่ให้บ่เกินหกหางครับผม นี่คือมาตรฐานของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ที่ชื่นชอบก็มักตรงนี้แหละครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่บ่ว่าจะเข้าบ่ว่าจะหลุดเนาะครับเนาะ บ่เคยให้เลขเกินหกคู่ครับผม ครับ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นครับผม พ่อแหล่ก็เน้นมาให้ที่ 28 48 ครับผมครับสำหรับตัวรองนะครับเนาะก็มี 73 72 74 38 ครับผมครับอย่าลืมครับพี่น้อง พิจารณากันเบิ่งดีๆครับผม ครับขอให้พี่น้องครับผมเข้าปังๆกันอีก ครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็เข้า70ครับผมครับเลขออก07นะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่ครับเลขบ่หน่อยคู่ครับพี่น้องให้มา6คู่ครับ ยังสามารถที่สิครับผม เขาเต็มๆได้เนาะครับเนาะถือว่า เก่งครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ในขณะนี้ครับ อย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนอื่นเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมครับได้มาหลายๆสำนักแล้วพี่น้องเอาไปเทียบเคียงกันครับผมหาเลขวิ่งเด่นๆกันเนาะครับเนาะครับเพื่อตัดเลขวิ่งครับผมครับหาตัวเด่นตัวรองแล้วจับประกบคู่กันเบิ่งครับแล้วไปหาตัวที่อาจารย์แต่ละสำนักที่เพิ่นเด่นมาให้เฮาครับว่ามีตัวใดที่ชนกันเนาะครับเนาะหรือบ่ชนตัวใดที่เด่นเด่นขึ้นชนเด่นครับผมหมายถึงว่าสมมติคืองวดที่ผ่านมาบ่าวแหลมเห็นในพี่น้อง FC เบิ่งเนาะครับเนาะครับมันจะมีเลข70ครับผมครับซึ่งเฮา บ่ได้สังเกตกันเนาะครับเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮาสังเกตกันเบิ่งนี่เฮาจะรู้ครับพี่น้องว่าครับผม ตัวเลขครับในงวดที่ผ่านมานะครับ พยายามสังเกตกันครับผมครับขออนุญาต ครับนะครับเวลาที่จับเลขวิ่งเนาะครับเนาะครับนี่คือเลขวิ่งครับพี่น้องครับจับกันมาเยอะๆแล้วครับเฮาก็มาประกบคู่ครับผม มันก็จะมีเลขเนาะครับเนาะครับมี7 8 9 0ครับผมครับ หาเลขเอามาเรียงกันไว้นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ดึงออกมาอีกครับผม0 5ครับผม6 7นะครับเนาะ ครับ ดึงตัวที่ครับผม ตัวที่เด่นออกมาจากกลุ่มเรานี่ครับผมเด่นสุดๆออกมาจากกลุ่มเรานี่มาตั้งไว้นี่ แล้วก็นำมาประกบกันครับพี่น้องครับผม นำมาประกบกันครับมันจะให้เฮาได้เลขครับผม พี่น้องเบิ่งดูครับผม07นี่มีนะครับเนาะครับผม07นี่ครับ2ครับผม20ครับ02 20นะครับเนาะกะมีครับผมครับ20ครับ นี่แหละคือครับผมบ่าวแหลมถึงย้ำนักย้ำหนาอยากให้พี่น้อง FC ครับเอาตัวเลขหลายๆสำนักครับเลขวิ่งมาประกบกันแล้วก็มาหาตัวเด่นครับหาตัวที่มีแต้มหลายที่สุดแล้วก็นำมาเรียงไว้ต่างหากแล้วก็เอาขึ้นไปจับประกบคู่กันเบิ่งครับผมหาเด่นๆให้เจอครับพี่น้องครับอันนี้คือทั้งบนทั้งล่างกันเลยครับผม อ่ะ ฝากกันไว้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ โชคโชคหมานหมานปังปังกันไปกับแนวทางครับผม ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นอนนาครับผม งวดวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม